สวัสดีทุก ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ก็ ได้ยินเสียงแล้ว ผมศักดิ์ชัยนะครับ ก็จะเป็น Presales Manager บริษัท Systems.com นะครับ ก็วันนี้ที่จะคุยกันเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเรื่องเกี่ยวกับ Data Protection การป้องกัน Cyber Security Cyber Attack จากการโดนโจมตีพวก Ransomware ต่างๆนะครับ ตัวผมเองอ่ะทำงานทางด้าน เป็น SI ให้กับลูกค้าหลายรายนะครับ แล้วก็ เจอเหตุการณ์ บ่อยครั้งมากที่ลูกค้าโดนโจมตี แล้วก็ บางครั้งก็กู้ได้ บางครั้งก็กู้ไม่ได้ ทีนี้ก็เลยเอาประสบการณ์มาเล่าให้ฟังกันด้วยในเคสนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยก็คือจะเล่าให้ฟังนิดนึงว่า ransomware เนี่ยมันโจมตีเรามานานละ เราได้ยิน ransomware ไม่ต่ำกว่า 5-6 ปีแล้วนะครับ แต่ว่า ทุกๆวันนี้ก็ยังเจอเหตุการณ์ที่ ลูกค้าโดนแฮ็กโดนเข้ารหัสอยู่เรื่อยๆนะครับ แล้วก็report จาก IBM ก็บอกครับว่า มากขึ้นจากปีที่แล้วถึง 2 เท่านะครับ แล้วก็ระยะเวลาในการที่จะกู้กลับมาได้เนี่ยมันนานจริงๆครับ โดยเฉลี่ยประมาณ 23 วัน นะครับ ถามว่า 23 วันระบบเราใช้งานไม่ได้เลยอะครับ มันเสียหายแล้วก็มันกระทบต่อ business มากๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญระบบต่างๆ ในปัจจุบันน่ะประสิทธิภาพมันดี สิ่งที่เกิดขึ้นคือการเข้ารหัสของ ransomware เนี่ยมันใช้เวลาสั้นลงมากครับ 4 วันเท่านั้นระบบทั้งหมดของเราใช้ไม่ได้นะครับ เขาเทียบกับในอดีตเนี่ย 60 วัน ปัจจุบันคือใช้เวลาแค่ 4 วันในการเข้ารหัสก็เรียบร้อยทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เป็น challenge เป็นความท้าทายของการดูแล Data Center ของเราในปัจจุบันอย่างมากนะครับ ผมก็เลยวิเคราะห์นะครับว่า เอ๊ะทำไม ransomware มันโจมตีเรา ได้อยู่ แล้วก็ยังเยอะอยู่ได้ทุกวี่ทุกวันนี้นะครับ ผมก็เลยไล่เรียงเหตุผลต่างๆ ที่มันยังคงเป็นแบบนั้นนะครับ สิ่งแรกเลยก็คือการโจมตีเนี่ยมันเป็นการเรียกค่าไถ่เนาะ เวลาเขาเข้ารหัสเราได้เนี่ยเขาอยากได้ผลตอบแทนแหละ แล้วเวลาเราต้องจ่ายเงินเขาเนี่ยเราใช้คริปโตเคอเรนซีนะครับ ซึ่งมัน track ไม่ได้ มันตามตัวไม่ได้ เราไม่สามารถรู้ได้เลยครับว่าคนที่รับเงินจากการโจมตีครั้งนั้นเนี่ยคือใครอยู่ประเทศไหนนะครับ เพราะมันเป็นคริปโตเคอเรนซีสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาได้เงินไปจริงๆอะครับ แล้วเขาก็เอาไปพัฒนาทีม เอาไปขยายเทคโนโลยีต่างๆ ในการโจมตีให้เก่งขึ้นมากขึ้น มันก็เลยเยอะขึ้นในปัจจุบันนะครับ อันที่สองเลยก็คือเทคโนโลยีการติดต่อสื่อสารมันดีมากครับ เราไม่รู้เลยแฮกเกอร์มันจะมาจากเกาหลีเหนือ มันจะมาจากอิหร่าน มันจะมาจากรัสเซีย มันมาจากต่างประเทศหมดนะครับ มันทำได้เพราะว่า communication ต่างๆ มันดีขึ้นมากนะครับ มันสามารถทำจากรีโมทได้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็โจมตีเราได้นะครับ อันที่ 3 เลยก็คือระบบในปัจจุบันเนี่ยเราเน้น efficiency มากๆครับ ผมว่าลูกค้าในนี้ไม่น่าจะไม่มีใครไม่ใช้ระบบที่เป็น Windows กับ VMware ทุกที่มีระบบเหมือนๆกันหมดนะครับ พอทุกคนใช้แบบเดียวกัน ทุกคนใช้เหมือนกัน มันก็เป็น target ที่ใหญ่มากครับ พอเป็น target ที่เหมือนกันเนี่ยแฮกเกอร์มี knowledge ในการโจมตีลูกค้าลักษณะนี้ที่หนึ่งแล้วเนี่ยเขาก็โจมตีที่อื่นได้ครับ มันก็ยังคงแบบทำให้ knowledge เหล่านั้นมัน reuse ได้ มันใช้ได้กับที่อื่นๆนะครับ และสุดท้ายเลยก็คือ การเข้ารหัสของ ransomware ครับ มันจำเป็นต้องใช้ประสิทธิภาพเครื่องที่สูงมาก นะครับ ดังนั้นเนี่ย เครื่องในปัจจุบันเราใช้ดิสที่เป็น NVMe นะครับ ความเร็วสูงมากเลยครับ เราใช้ CPU จำนวน core แบบ 50 core 60 core มันเยอะมากครับ ประสิทธิภาพดีมากๆ แน่นอนมันทำให้ business เราทำงานได้ดีเนาะ ประสิทธิภาพทำงานเร็วนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ransomware มันก็เข้ารหัสเร็วเช่นเดียวกันนะครับ สิ่งเหล่านี้ผมว่าเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ ransomware มันโจมตีเรา ได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็เห็นผลมากๆนะครับ เพราะงั้นมันจึงเป็นสิ่งที่เราต้อง concern แล้วก็เราต้องระวังจริง ๆนะครับ ผม ลองไล่เรียงวิธีการโจมตีของมันมาให้เราได้เห็นภาพกันนะครับ แต่ผมว่าหลายๆคนน่าจะพอทราบกันแล้วแหละ ผมไปเร็วๆนะครับ อันที่หนึ่งเลยก็คือใครก็ตามที่เคยโดนโจมตีอะครับ ส่วนใหญ่จะโดนซ้ำ มันจะโดนซ้ำสองนะครับ เพราะงั้น พอโดนแล้วเนี่ยครับกู้กลับมาแล้ว สิ่งที่เราต้อง concern คือต้องปิดช่องโหว่ให้ได้มากที่สุดนะครับ ไม่ควรจะโดนซ้ำเพราะว่า พอเรามีช่องโหว่เขาโจมตีเราได้ เรากู้กลับมาได้ปั๊บเนี่ย เขารู้ช่องโหว่นั้นอยู่ถูกไหมเขาก็จะต้องโจมตีซ้ำแน่นอนนะครับ อันที่สองก็คือ ระบบส่วนใหญ่ที่ผมช่วยลูกค้าครับในการกู้ระบบกลับมาเนี่ย ผมไม่ค่อยให้แนะนำให้ลูกค้าจ่ายค่าไถ่นะครับ เพราะว่าโอกาสที่จะได้ key ในการกู้ระบบเนี่ยไม่ค่อยมีนักนะครับ ส่วนใหญ่ก็คือจะใช้การ backup จะใช้การ snapshot เนี่ยกู้กลับมาเป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็จะต้องมีระบบ backup มีระบบ snapshot ที่คงทนแล้วก็ต่อต้าน ransomware ได้นะครับ อันที่ 3 คือบางคนบอกว่าเทปเนี่ยปลอดภัย แต่ผมเคยเจอลูกค้าอยู่บางรายอะครับเขาใช้เทปแบบอัตโนมัติหมดเลย เขาไม่เคยเอาม้วนเทปออกจาก library เลยครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ library เนี่ยมันโดน control จาก backup software ได้ และ backup software เนี่ยก็สามารถมี remote access ได้ สิ่งที่เกิดขึ้นก็ เมื่อแฮกเกอร์เข้ามาเข้า backup server ไอ้เข้า backup server ได้ใช่ไหมครับเขาก็ backup software เนี่ยเคลียร์เทปทั้งหมดทิ้งครับ เทปที่อยู่ใน Library ก็โดนเคลียร์ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นถ้ามีเทปและอยากป้องกัน ransomware ต้องมี operation ในการเอามันออกมาเรื่อยๆนะครับ ถึงจะปลอดภัยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ransomware เวลามันโจมตีอะครับ มันจะเคลียร์ backup ก่อนเลย เพราะว่า backup เป็นเหมือนทางตัวช่วยเราเนอะ เราจะ ข้อมูล production เราใช้ไม่ได้เนี่ย เราจะใช้อะไรล่ะ เราก็ต้องใช้ backup ในการกู้นะครับ เพราะงั้นเขาเคลียร์ backup ก่อนอันดับแรก แล้วค่อยจัดการโจมตีที่ตัว production นะครับ แล้วก็อันนี้บอกไปแล้วก็คือว่าส่วนใหญ่จะเป็น Windows กับ VMware จะโดนเยอะมากครับ เพราะว่ามันเหมือนกัน แล้วก็เป็นระบบที่ใช้งานกันแพร่หลายมาก ๆนะครับ ถัดไปเป็นในส่วนของอันนี้ก็เป็นอีกเคสหนึ่งที่เคยเจอก็คือว่า ลูกค้าเนี่ยใช้ระบบที่เก่ามากนะครับ แล้วเขาเนี่ยโดนโจมตีด้วย ransomware ransomware มันทำอะไรครับ มันก็ทำการเข้ารหัส การเข้ารหัสใช้ resource อะไรเยอะครับ ใช้ CPU มากนะครับ ใช้ฮาร์ดดิสก์เยอะนะครับ ในการเขียนข้อมูลลงไปเยอะๆเลยครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเครื่องมันเก่าครับ พอโดนเข้ารหัสแล้วก็มีการเขียนข้อมูลปริมาณมหาศาลเนี่ย เครื่องพังได้นะครับ ฮาร์ดแวร์เนี่ยที่เก่ามากๆ แล้วโดน ransomware โจมตีบางทีผมเจอ disk controller พังก็มีนะครับ แล้วก็ แน่นอนเวลาโดน ransomware โจมตีอะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมี workload ในเรื่องของ CPU กับ hard disk ค่อนข้างสูง เพราะมันเข้ารหัสข้อมูลของเรานะครับ แล้วก็ DR ไม่ช่วยเรื่อง ransomware DR เนี่ยเป็นอะไรที่บางคนคิดว่ามันจะสามารถที่จะทดแทนระบบ production เราได้นะครับ แต่ว่ากับ ransomware เนี่ยมันอาจจะไม่เหมาะนัก เพราะว่า DR เนี่ยมันเป็นลักษณะของระบบที่ integrate connect กับ production อยู่ตลอดเวลา ถ้าแฮกเกอร์เข้ามาโจมตี ransomware ส่วนใหญ่เขาก็สามารถที่จะเข้าไปที่ DR ได้เช่นเดียวกันนะครับ สุดท้ายครับ ฟังก์ชัน BitLocker ไม่ได้ช่วยป้องกันเหมือนกัน เพราะว่า BitLocker มันเป็นการล็อกข้อมูลให้ปลอดภัยจากการเอาไปแชร์ที่อื่นนะครับ แล้วก็ป้องกันไม่ให้คนที่ไม่มีสิทธิ์เนี่ยในการเข้ามาใช้งาน แต่ว่าเวลาเราจะต้องการใช้งานข้อมูลใน BitLocker เนี่ยมันต้อง decrypt ก่อน พอ decrypt เท่านั้นแหละ ransomware ก็เข้าได้เช่นเดียวกัน เพราะงั้น BitLocker ก็ไม่ช่วยเรื่อง ransomware อันนี้จะเป็นเหตุการณ์คร่าวๆที่ผมเคยเจอ แล้วก็เป็น point หรือว่าเป็นจุดที่น่าสนใจในการที่จะ ransomware มันโจมตีนะครับ ทีนี้จากที่เล่ามาทั้งหมดนะครับ ผมก็เลยมี simulation นะครับ เป็น animation ของ IBM โชว์ให้เห็นว่า ลำดับการโจมตีเป็นยังไงนะครับ ในระบบในรูปนี้ครับ ก็ด้านซ้ายบนจะเป็น production system นะครับ ทางด้านขวาเป็นระบบ backup ก็จะเป็นระบบทั่วๆไปเนี่ยแหละครับ ก็เป็นลักษณะที่ว่ามี production แล้วก็มี backup ข้อมูลทั่วไป วันหนึ่ง ransomware โจมตี สิ่งที่มันโจมตีอันดับแรกอย่างที่ผมบอกไปก็คือ backup นะครับ backup จะโดนก่อนเลยนะครับ และหลังจากที่โดนโจมตีที่ backup ไปแล้วอะครับ มันถึงจะจัดการที่ production นะครับ ที่ backup เนี่ยส่วนใหญ่มันจะลบทิ้ง มันจะไม่ค่อยเข้ารหัส backup เท่าไหร่ เพราะมันเสียเวลา มันจะเคลียร์ backup ทิ้งเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันจะใช้เวลาในการเข้ารหัสตัว production ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราไม่มีระบบในการที่จะตรวจสอบตรวจเช็ค ransomware แม้ว่ามันจะใช้เวลานานแค่ไหนเราก็ไม่รู้เรื่องครับ จนสุดท้ายข้อมูล Production ทั้งหมดโดนเข้ารหัสครับ เท่านั้นไม่พอ Snapshot ทั้งหมดที่เราเคยคิดว่ามันจะสามารถกู้ระบบให้เราได้ก็โดนเข้ารหัสครับ เพราะเราไม่มีระบบการเตือน ไม่มีระบบการ detect ransomware ของเรา สุดท้ายเราก็ไม่รอดครับ กู้ก็กู้ไม่ได้ production ก็ใช้งานไม่ได้นะครับ ทีนี้ถ้าเรามาดูในส่วนของ Impact อะครับ หลังจากที่เราโดนโจมตีเนี่ย กว่าเราจะรู้เรื่องอะครับว่า ransomware โจมตีมันคงใช้เวลานาน สิ่งที่เราจะรู้ก็คือมันเข้าใช้ไม่ได้แล้ว ระบบเปิดไม่ขึ้นแล้ว เข้ารหัสทั้งหมดไปแล้ว มันก็คือถึงจะได้รู้ตัว กว่าจะรู้เรื่องก็เป็นหลักวันนะครับ และกว่าจะกู้ได้เนี่ย ผมว่าก็มีเวลานานนะครับ โดยเฉลี่ยใน report เนี่ยบอกไว้ว่าประมาณ 23 วัน ก็เกือบเดือนเลยครับ กว่าจะระบบจะกลับมาใช้งานได้ ดังนั้นเนี่ย ransomware เป็นสิ่งที่หนักหนาสาหัสมากในยุคปัจจุบันนะครับ เพราะงั้น solution ที่จะรองรับกับเรื่องสิ่งเหล่านี้เนี่ยสำคัญมากๆนะครับ ทีนี้ solution ที่จะรองรับในส่วนของการป้องกันการโจมตีของ ransomware เนี่ยมันจะไม่เหมือนกับระบบ backup ทั่วๆไป เพราะว่าระบบ backup ทั่วๆไปเนี่ยมันจะมี scenario ที่ตายตัวนะครับ เรารู้ว่า production site อยู่ที่ไหน เรามี DR เพื่อรองรับมัน ป้องกันภัยพิบัติได้ กู้ระบบจาก user request data ต่างๆ ได้ แต่นั่นคือระบบที่ตายตัวนะครับ เวลา ransomware โจมตีอ่ะ มันโจมตีไปหมดเลยครับ คุณมี production คุณมี DR เขา connect ถึงกัน ransomware ก็เข้ามาได้ ก็โจมตีได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยระบบที่รองรับกัน ransomware มันจะใช้แบบ traditional recovery ไม่ได้ เป็น backup storage เอ้ยเป็น backup solution แบบปกติธรรมดาเนี่ยไม่เพียงพอนะครับ ไม่เพียงพอ อย่างที่เห็นแล้วเมื่อกี้ว่า ถ้าเราไม่มีระบบป้องกันที่ดีพอเนี่ยมันก็โดนได้เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้สิ่งสำคัญสำหรับ solution ที่จะเป็นตัวป้องกัน ransomware ครับ ก็จะมีอยู่ point อยู่ 3 อย่างนะครับ อันแรกเลยก็คือเราควรจะ detect มันได้นะครับ เราควรจะมีระบบที่แบบ detect ransomware เจอได้รวดเร็ว ยิ่งเร็วเท่าไหร่ยิ่งผลเสียหายน้อยเท่านั้นนะครับ ก็คือจะต้องเป็น early discovery นะครับ อันที่ 2 ก็คือต้องเป็น safety copy ก็คือถ้าเราจะกู้มันกลับมาครับ มันควรจะเป็นข้อมูลที่สะอาด ถ้า backup ที่เรา backup ข้อมูลที่ ransomware encrypt ไปแล้วอะครับ มันก็จะเป็นข้อมูลที่ติดรหัสติดเชื้อไปแล้วนะพูดง่ายๆถ้าเรากู้กลับมาจาก backup เหล่านั้นเนี่ยมันก็ไม่ช่วยอะไร ดังนั้นเนี่ยการกู้เนี่ยมันควรจะเป็นกู้จากระบบที่สะอาด จากข้อมูลที่สะอาดที่ยังไม่โดน ransomware โจมตีนะครับ และส่วนสุดท้ายก็คือ เนื่องจากว่าระบบมันมีความซับซ้อน มันควรจะมีระบบ automation มีระบบในการใช้งานที่ง่ายขึ้นนะครับสามส่วนนี้เป็นส่วนสำคัญในการที่จะออกแบบดีไซน์ในส่วนของ solution ที่รองรับ ransomware นะครับ ก็มาในส่วนของ Product IBM นะครับ ก็ Product หลักๆ เลยก็คือว่า IBM มี Product ที่หลากหลายนะครับ มีทั้งซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์ที่รองรับในแง่ของการโจมตี ransomware ได้นะครับ ตั้งแต่ตัว Storage Insight Storage Virtualize Storage Defender นะครับ แล้วก็ฮาร์ดแวร์ก็จะเป็นพวก Flash System นะครับ ฟังก์ชันทั้งหมดนี้รองรับการโจมตี ransomware ได้ เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับ หลักๆเลยก็คือตัว Flash System ที่เราจะคุยกัน ก็ Flash System เนี่ยมันจะเป็น Storage นะครับ ก็ตัว Flash System ก็จะมีหลายรุ่นนะครับ มีตั้งแต่ผมคุยรุ่นนี้มีหลายรุ่นครับ มีตั้งแต่ตัวเล็กที่เป็น 5015 045 นะครับ มี 5300 ซึ่งออกมาปีนี้นะครับ แล้วก็มีฟีเจอร์เกี่ยวกับ ransomware ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มีรุ่นใหญ่อย่าง 7300 แล้วก็ 9500 ที่ผมจะคุยวันนี้ก็คือจะเป็นตัว 5300 นะครับ ที่มีฟีเจอร์ฟังก์ชันของ ransomware ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ ฟีเจอร์หลักๆ มันจะมีอยู่ 4 ข้อนะครับเกี่ยวกับ ransomware ในรุ่นนี้นะครับ 2 ข้อแรกก็จะเป็นเรื่องของการ detect นะครับตัวซอฟต์แวร์ที่อยู่ใน Storwize ครับ ตัวซอฟต์แวร์ที่อยู่ใน Storwize ครับ มีชื่อเรียกว่า Storage Virtualize ตัวนี้มีฟังก์ชันในการ detect ransomware ได้นะครับ ด้วยตัวซอฟต์แวร์เองนะครับ แต่ว่าซอฟต์แวร์ของ Storwize หรือว่าตัว Flash System เนี่ย มันก็จะมีข้อจำกัดระยะเวลาในการ detect เจอครับอยู่พอสมควร เขาก็เลยมีเลเวลของการ detect ที่เป็นตัวฮาร์ดแวร์ด้วยนะครับตัวฮาร์ดแวร์เนี่ยต้องใช้ตัวโมดูลที่เรียกว่า Flash Core Module Generation ที่ 4 ที่สามารถที่จะ detect ransomware ระดับวินาทีได้นะครับ เพราะงั้นเรามีซอฟต์แวร์ detect เรามีฮาร์ดแวร์ detect ที่จะช่วยให้เรา detect ransomware ได้ แล้วนอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังมีฟังก์ชันในส่วนของการ alert นะครับ ก็คือตัว Storage Insight นะครับที่อยู่บนคลาวด์ในการ analyze ข้อมูลของ ransomware ต่างๆเนี่ยแล้ว alert เราได้นะครับ และอันที่ 4 ก็คือในส่วนของการกู้นะครับ เรามีฟังก์ชันในส่วนของ Safeguard Copy นะครับที่ช่วยกู้ข้อมูลจาก ransomware ได้ 4 ส่วนนี้ครับที่จะช่วยให้เรารับมือกับ ransomware ได้ดีนะครับ ผมไปเร็วๆเลยเนาะ เรื่องแรกเลยก็คือในส่วนของตัวซอฟต์แวร์ Storage Virtualize เป็นซอฟต์แวร์ที่อยู่ใน Flash System ทุกเครื่องนะครับ ในฟังก์ชันในเวอร์ชัน6 8.6 นะครับ 8.6 จะมีฟังก์ชันในการทำ detect ตัว ransomware นะครับ ก็คือ Storwize ทุกตัวครับที่เป็นเวอร์ชัน8.6 จะสามารถที่จะ detect ransomware ได้นะครับ แล้วก็ลักษณะของการ detect มันก็คือมันจะดูจาก workload นะครับ ถ้า workload มีการเขียนข้อมูลในปริมาณที่มากกว่าปกตินะครับ แล้วก็ข้อมูลที่เข้ามาเนี่ยเป็นลักษณะที่เข้ารหัสมา และไม่สามารถที่จะแบบบีบอัดข้อมูลได้ครับ นั่นมันจะสงสัยว่ามันเป็นเกี่ยวกับ ransomware มันก็จะ alert ขึ้นมาได้ เพราะงั้นมันใช้ลักษณะของ pattern ของ traffic ที่เข้ามาใน storage นะครับในการ detect ในส่วนนี้นะครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะครับ ransomware WannaCry เวลามันโจมตีอะครับ มันก็จะมี pattern ของ data ที่เข้ามา ใน storage ทำให้สามารถ detect ransomware ได้นะครับ อันนี้คือใช้ซอฟต์แวร์ในการ detect นะครับ ก็จะรันอยู่ใน controller ของตัว Storwize เองนะครับในการ detect ransomware นะครับ แล้วก็แต่ว่าพอ detect เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมี alert แต่ alert เนี่ยมันจะไม่ได้อยู่ในหน้าของ Flash System มันจะ alert ไปที่ cloud ที่ชื่อว่าตัว IBM Storage Insight นะครับ ส่วนที่ 2 ก็คือส่วนของตัว Flash Core Module Hardware Detect อะครับ เมื่อกี้คือซอฟต์แวร์เนาะคือซอฟต์แวร์คือตัว controller ในการ detect ตัว ransomware อีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนของตัว hardware detection เราจะใช้ตัว IBM Flash Core Module ซึ่งปัจจุบันเนี่ยครับเป็นเวอร์ชัน4 ละ เป็น generation ที่ 4 ซึ่ง generation ตัวเนี้ยตัวใหม่ตัวเนี้ยมันมาพร้อมกับฟังก์ชันในการ detect ransomware ได้ด้วยนะครับ จริงๆ หลายท่านที่เคยใช้ตัว IBM อะครับจะรู้ว่า Flash Core Module เนี่ยเป็นตัว High Speed Disk นะครับของ IBM ซึ่งผลิตขึ้นมา เป็นของ IBM โดยเฉพาะนะครับแล้วก็มีฟังก์ชันที่มากกว่าพวก solid state ทั่วไป เพราะว่าตัว Flash Core Module เนี่ย มันมีฟังก์ชันในการบีบอัดข้อมูล มีฟังก์ชันในการเข้ารหัสข้อมูลในตัวมันเองเลยนะครับทำให้การเข้ารหัสแล้วก็การบีบอัดข้อมูลเนี่ยมัน ไม่มีเขาเรียกว่าอะไร overhead นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยมันยังมี CPU ตัวโมดูลที่เป็น Flash Core Module ของ IBM อะครับจะมี CPU อยู่ในตัวมันเองด้วย ซึ่ง CPU ตัวนี้จะทำหน้าที่ในการ detect workload detect การเขียนการอ่านข้อมูล แล้วก็สามารถ detect ransomware ได้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนสุดท้ายก็คือส่วนของ ตัว Storage Insight นะครับ เมื่อกี้เรามีซอฟต์แวร์ detect เรามีฮาร์ดแวร์ detect แต่ 2 ตัวนี้มัน alert เราไม่ได้นะครับ มันก็จะส่งข้อมูลของการ detect ข้อมูลต่างๆ ของการใช้งานต่างๆเนี่ยให้กับตัว Storage Insight นะครับ Storage Insight เนี่ยจะเป็น IBM Cloud นะครับที่ทำหน้าที่ monitoring ตัว storage ของเรานะครับ แล้วตัวนี้เนี่ยจะมี AI ในการช่วยวิเคราะห์นะครับ ได้รับข้อมูลจาก Storwize มาแล้ว แล้วก็วิเคราะห์ แล้วก็สามารถที่จะ alert เราเกี่ยวกับ ransomware ได้นะครับ แต่ว่าตัวมันเองไม่ได้มีแค่ ransomware เท่านั้นนะครับ มันสามารถทำในแง่ของการ monitoring storage ดู health check ต่างๆ ดู error ต่างๆ ดู performance ต่างๆ แล้วก็ทำ planning ของ storage เราได้ด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างเป็นหน้าจอในแง่ของการดูเรื่อง health check ต่างๆของ storage ของเรานะครับ ผ่านทางตัว Storage Insight นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกครับ ตัวนี้จะทำหน้าที่ในการ alert ransomware ให้เรานะครับ detect ได้ละ alert ได้ละนะครับ เราก็จะสามารถรู้ได้ทันทีว่า ransomware เราโดนโจมตีได้เมื่อไหร่นะครับ แล้วก็รู้ได้ทันท่วงทีด้วยนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นดูในส่วนของ performance ได้นะครับ ตัว check performance ดู performance ของเครื่องได้ มันยังวิเคราะห์ให้เราได้ด้วยครับว่า performance ของเครื่องมีปัญหาไหม ต้องปรับจูนส่วนไหนไหม มี best practice ส่วนไหนที่เราต้องแก้ไขปรับปรุงไหมนะครับ ตัวนี้คือ Storage Insight นะครับ แล้วก็หลังจากที่เราเจอ ransomware เนี่ยแน่นอนเราก็ต้องกู้ระบบนะครับ เรา detect ได้ละ เราตรวจเจอแล้วเราได้รับ alert จาก Storage Insight ละ ส่วนสุดท้ายก็คือการที่จะ recover มันกลับมานะครับ ก็คือจะเป็น tool ตัวนี้ครับ ตัวที่ชื่อว่า Safeguard Copy นะครับ เป็นฟังก์ชันในการทำ cloning หรือ copy ของข้อมูลใน storage นะครับ ลักษณะคล้ายๆ backup นะครับ แต่ว่าเก็บอยู่ใน storage เดียวกัน Safeguard Copy เนี่ยจะเป็นลักษณะของการเก็บ Copy ของข้อมูล Production นะครับ แล้วก็เป็นลักษณะที่เป็น immutable ก็คือแก้ไขไม่ได้ ปรับเปลี่ยนไม่ได้ แล้วก็เก็บเป็นเหมือนเป็น snapshot หรือเป็น Copy ที่อยู่ใน storage เดียวกันนะครับ เพื่อที่ว่าวันหนึ่งถ้าเราโดนโจมตีจาก ransomware ครับ Copy เหล่านี้มันจะปลอดภัยจาก ransomware แล้วก็เอา Copy เหล่านี้มาสามารถมา restore กลับมาได้นะครับ แล้วถ้าเราสามารถรู้ได้เร็วนะครับ response ได้เร็ว recover จากส่วนนี้ก็จะเป็นไปอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกันนะครับ ระยะเวลาในการกู้ระบบก็จะเป็นไปได้อย่างเร็วนะครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะครับ ก็ รูปนี้เนี่ยก็จะโชว์ว่าเรามีสมมุติว่า policy ของเรามีการทำ safeguard copy ไว้นะครับ ทุกๆ 3 ชั่วโมง ตั้งแต่ 6 โมงเช้า 9 โมงจนกระทั่งถึง 6 โมงเย็นนะครับ แล้ววันใดวันหนึ่งเราโดนโจมตีจาก ransomware นะครับ โดนตอนช่วงหลังจาก 3 โมง เพราะงั้นข้อมูลตอนช่วง 6 โมงเย็นเนี่ยใช้ไม่ได้ละนะครับ เพราะว่ามันหลังจากที่โดนโจมตีไปแล้วเนี่ยมันใช้งานไม่ได้ เราก็สามารถที่จะเอา copy ก่อนหน้าครับ copy ตอนบ่าย 3มาเช็คว่าเอ้ยมันใช้งานได้ไหม เราก็จะมีในส่วนของการทำ Cyber Vault ครับเพื่อเช็คตัว storage เช็คตัว Data ครับว่ามันยัง clean มันยังสะอาดไม่มี ransomware หรือไม่ ปรากฏว่าเช็คตอนบ่าย 3มันไม่สะอาดเนาะ เมื่อไม่สะอาดเราก็ต้องย้อนกลับไปตอนบ่ายตอนเที่ยงก็ยังไม่สะอาดอยู่จนกระทั่งเราเจอว่าเออช่วงเวลา9โมงมันสะอาดมันใช้งานได้ เราถึงเอาข้อมูลในส่วนที่มันใช้งานได้เนี่ย restore กลับขึ้นมา ระบบเราก็จะคืนกลับมาได้นั่นเองนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ Safeguard Copy เนี่ยมันเป็น Copy ของข้อมูลที่ป้องกัน ransomware ได้ฮะส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของ security ครับของไอตัว Safeguard Copy อะครับ มันจะมี security ลักษณะที่พิเศษก็คือเราจะใช้การ ที่เรียกว่า multi person integrity ก็คือ ใครก็ตามที่จะเข้ามาแก้ตัว Safeguard Copy ครับต้องใช้สิทธิ์มากกว่า 1 คนนะครับอาจจะต้องมี 2 คนในการ approve ในการ action ต่างๆ บน Safeguard Copy เพื่อให้ Safeguard Copy เนี่ยเราหนึ่งคือแก้ไขได้ยากเนาะถ้าเกิด user คนใดคนหนึ่งเนี่ยหลุดรั่วไปยังแฮกเกอร์ได้เนี่ยแค่คนเดียวมันก็ยังไม่สามารถที่จะแก้ไขเปลี่ยนแปลงตัว Safeguard Copy Security ตรงนี้จึงสำคัญที่จะช่วยให้ Safeguard Copy เราปลอดภัย แล้วก็ยังคงที่จะ ไม่สามารถแก้ไขได้อยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Security ส่วนหนึ่งที่ช่วยให้ Safeguard Copy เราคงปลอดภัยอยู่นะครับ ส่วนสุดท้ายก็คือตัว Storage Defender นะครับที่กล่าวมาทั้งหมดนะครับมันจะมีทั้งฟังก์ชันการ detect นะครับการ alert นะครับแล้วก็ safeguard copy ในการกู้นะครับ3ส่วน แต่ว่าเราจะเห็นได้ว่าแต่ละส่วนเนี่ยมันกระจายตัวกันอยู่นะครับ การ alert เรื่องการ detect ransomware เนี่ยมันอยู่ใน cloud นะครับ safeguard copy มันอยู่ใน storage นะครับมันกระจายตัวกันอยู่ มันก็เลยมี tool ในช่วย tool ตัวหนึ่งที่ช่วยในการจัดการทั้งหมดนะครับในหน้าจอเดียวนะครับเป็น comprehensive software ที่รวมทั้งหมดเนี่ยในตัวเดียวนะครับนั่นคือตัว Storage Defender นะครับ tool ตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยในแง่ของการ restore นะครับในช่วยของการ restore จาก ransomware ช่วยในเรื่องของการ threat detection การเช็คตัว ransomware ต่างๆนะครับแล้วก็ นอกจากนั้นมันยังช่วยในแง่ของการทำการ manage ตัว storage ด้วยนะครับก็ tool ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเหมือน orchestration ตัว comprehensive software ในการ integrate ทุกอย่างเข้าด้วยกันนะครับ แล้วก็นอกจากที่จะ manage ตัว storage production แล้วเนี่ยมัน manage ได้ทั้งDR แล้วก็ backup ได้ด้วยนะครับแล้วก็ integrate อยู่ในตัวเองเลย นะครับแล้วก็เนี่ยก็จะมีฟังก์ชันที่หลากหลาย แล้วก็ความสามารถในการ integrate กับซอฟต์แวร์ backup ก็ได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะ control ได้ครอบคลุมทั้งหมดนะครับ ครับก็จะสามารถทำเรื่องของ data management นะครับ threat detection นะครับแล้วก็ safe recovery นะครับก็จะครบในส่วนของ การจัดการป้องกัน ransomware นะครับหลังจากที่เรามีระบบทั้งหมดแล้วครับ ระบบทั้งหมดแล้วเนี่ยก็จะเป็นในรูปนี้นะครับ ระบบ production เดิมนะครับก็คืออยู่ใน storage นะครับมีระบบ backup ที่ปลอดภัยนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเราจะมีในส่วนของการ detect ransomware เพิ่มขึ้นมา ซึ่งก็จะมีการสแกนในส่วนของตัว storage อยู่ตลอดเวลาเพื่อเช็คว่าเกิดการโจมตี ransomware หรือไม่นะครับ แล้วทางด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ QRadar ที่ช่วยในแง่ของการสั่งการต่างๆ หลังจากที่ ransomware มันโจมตีนะครับ นอกจากนั้นจะมี Clean Room นะครับ Clean Room ที่คอยเช็คว่าเอ้ยข้อมูล backup เก่าๆ ชุดเดิมๆเนี่ยมันปลอดภัยจาก ransomware หรือไม่นะครับ ทีนี้ถ้าระบบเราพร้อมขนาดนี้และเกิดการโจมตีจาก ransomware จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เมื่อ ransomware โจมตีอะครับมันก็เข้ารหัสข้อมูลเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับมันก็เข้ารหัสข้อมูลเหมือนเดิมแต่ว่าสิ่งที่ต่างกันก็คือเรามี detect แล้วเนอะพอเรามี detect เนี่ยมันก็จะเจอว่าเอ้ยเราโดนโจมตี ransomware นะมันก็จะ alert จาก cloud อะครับไปที่ตัว QRadar นะครับเราก็สามารถที่จะ ตัว QRadar เนี่ยมันสามารถสั่งการในการที่จะ isolate workload ไม่ให้ ransomware มันกระจายตัวได้นะครับบล็อกมันไว้กันมันไว้ไม่ให้มันไปโดนระบบอื่นได้ ส่วนที่โดนไปแล้วเนี่ยก็ยังอยู่ที่ตรงส่วนนั้นนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาตัวระบบที่เป็นตัว backup อะครับมาสแกนนะครับ ตัวระบบที่เป็นตัว Safeguard Copy มาสแกน เพื่อเช็คว่าเอ๊ะมันมี Ransomware อยู่ในข้อมูลชุดเดิมๆของเราไหมชุดไหนของข้อมูลที่ปลอดภัยจริงๆนะครับถ้าเราเจอว่าข้อมูลชุดไหนปลอดภัยเราก็สามารถกู้ระบบกลับมาแล้วก็ replace ในส่วนของข้อมูลที่เข้ารหัสนั้นได้ นะครับเพียงเท่านี้เนี่ยก็จะทำให้ข้อมูลทั้งหมดกลับมาได้อย่างรวดเร็วแล้วก็เสียหายน้อยที่สุด นะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของ Tool แล้วก็ Solution ต่างๆที่เกี่ยวกับการโจมตีจาก ransomware นะครับ ก็ เมื่อมี Solution เหล่านั้น มันก็จะทำให้เราเนี่ย สามารถกู้ระบบได้อย่างรวดเร็วนะครับก็คาดว่าน่าจะใช้หลักชั่วโมงครับในการกู้ทั้งหมดได้จากเดิมเนี่ยที่ใช้ 23 วันก็อาจจะเหลือแค่ไม่กี่ชั่วโมงในการกู้ระบบเหล่านี้กลับมาได้นะครับ ก็คงจะประมาณนี้สำหรับ solution ของทาง IBM แล้วก็ Systems.com นะครับก็ขอบคุณทุกท่านมากที่ให้ความสนใจในการรับชมในวันนี้ครับขอบคุณครับ
ค่ะ